วันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับไปลงพื้นที่ตลาดสดเทวดาอำเภอสิชลนครศรีธรรมราชไปช่วยนายชาญวัฒนาอิสระวัฒนาผู้สมัครเขตเก้านครศรีธรรมราชหมายเลขสามนะครับก็โอ้คนก็ไปอย่างที่เห็นในภาพนี้แหละครับเนืองแน่นกันเลยทีเดียวนะ
จ้ะ โอ้
คุณอภิสิทธิ์ก็เปิดตัวด้วยลีลาเป็นกันเอง
อืม
แซวตัวเองว่าแม้อยู่การเมืองมาสามสิบปีแต่ชาวบ้านยังจำชื่อไม่ได้เลยเรียกแต่ว่าหล่อเหมือนเดิมนะมาแล้วหล่อเหมือนเดิมมาแล้ว
<laughs>
นะคนก็แหมความฟังคารมของหัวหน้าอภิสิทธิ์ก็หัวเราะกันสนั่นเวทีเลยนะครับแล้วก็บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยพร้อมกลับมารับใช้ประชาชนด้วยนโยบายที่ทำได้จริงนะการต่อยอดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะปรับเพิ่มเป็น
น่ารัก เออ
หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้าไม่ต้องรอลุ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของนโยบายด้านการศึกษาด้าน
จ้ะ
เด็กเกิดใหม่เงินขวัญถุงเด็กแรกเกิด หกหมื่นห้าพัน บาทในปีแรกนะ
จ้ะ
มีหลายนโยบายเลยนะครับแล้วก็ย้ำเรื่องของการเมืองสุจริตนะครับแล้วก็ฝากผู้สมัครสสกันไปนะครับ
อืม จ้า จ้า